ครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพี่ๆ คนที่เลี้ยงหนูเปิดฟาร์มหนูนะครับที่สนใจเลี้ยงหนูนะครับผม อขอแนะนำตัวก่อนนะครับวันนี้ผมจ่อยนะครับผมหนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับพุกใหญ่สายพันธุ์ลำพูนนะครับต้นตำรับนะครับผม พุกใหญ่สายลำพูนวันนี้เราจะพามาเที่ยวชมอ่า อ่า ฟาร์ม มาเยี่ยมชมบ่อนะครับ วันนี้มาตอนกลางคืนนะครับผมถ้าจะดูหนูต้องดูตอนกลางคืนนะครับสุขภาพของหนูต้องดูตอนกลางคืนนะครับว่าเขา อ่า อ่ามีการเป็นอยู่ยังไงนะครับผมอ่าอันนี้คือชุดพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับผมชุดหนึ่งต่อสองนะครับวันนี้จะพาเที่ยวชมนะครับผม ถึงแม้ว่าคลิปวิดีโอเราจะทำไม่เยอะนะครับประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับผมเราจะทำวันนี้เราจะพามาชมนะครับผม อ่านี่นะครับผมคือเป็นบ่อของเรานะครับบ่อเลี้ยงของเรานะครับผมอ่าบ่อเลี้ยงของเรานะครับผม อ่าซึ่งอยู่ในห้องหอเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพามาดู อ่าการเป็นอยู่ของชีวิตของอ่าหนูของเราในฟาร์มของเรานะครับผมพุกใหญ่สายลำพูนแล้วนะครับผม อ่าชุดหนึ่งต่อสองนะครับหนึ่งต่อสองนะครับผู้หนึ่งเมียสองนะครับผม อ่าที่เราทำไว้นะครับผมนี่นะครับผมอยู่กัน อย่างอ่านี่นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกบ่อนะครับผมอ่า อยู่กินกันอย่างสบายที่เขียวๆก็หญ้าเนเปียครับอันนี้เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ของเราเองครับผม อ่าเราก็ให้อย่าเป็นเนเปียนะครับผมอืมดูนะครับผม อืมดู ดูกันนะครับผมอืมนี่นะครับผม มีตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนนะครับสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับที่เราทำไว้ในช่วง บ่อนี้นะครับคือเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ของเราเองนะครับผมนี่ใหญ่นะครับผม ดูนะครับผมอ่า ความใหญ่ยาวของมันมันมีในตัวของมันนะครับสวยๆชุดสวยๆนะครับอันนี้อาจจะดุหน่อยนะครับ ดูไหมตัวนี้ดูไหมอ่านี่นี่นะครับผมอันนี้ตัวเมียนะครับผมตัวเมีย ดูความ ดูสี อ่าสวยๆนะครับผม อืมตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ อืม ดู ดูนะครับผม โอเค อันนี้ดุ ขู่เราละเราไม่เล่นด้วยละอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูชมอีกนะครับผม อ่าอีกชุดนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อ่าอีกชุดของเราวิดีโอของเราวันนี้เราจัดได้ห้านาทีนะครับผม อันนี้มาดูในฟาร์มของเรานะครับผม อ่า นั่ง สำหรับการกินอาหารเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนตามอัธยาศัยของเขานะครับผม อ่านะครับผม อ่าสวยครับผมพุกใหญ่สายลำพูน ตัวผู้นะครับผม อ่า โอ้ สวยกันทั้งนั้นนะครับผม อ่าเป็นไงครับสวัสดีครับ อ่า เราก็จะมาเล่นกับหนูทุกวันอย่างเงี้ยนะครับเป็นทุกวันเรากลับจากขายของขายแมงทอดเราก็จะมาดูนะครับผม อ่าเดินดูเด็กๆของเรานะครับผมอ่านี่ก็นอนพักผ่อนตามสบายนะครับโอ้โหใหญ่ยาวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะพามาดูชุดบ่อพ่อแม่พันธุ์ข้างหลังนะครับอันนี้เป็นชุดใช้ ไซส์ใหญ่นะครับผมอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับผม อันนี้คือบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่คือให้แสงสว่างก่อนนะครับผม ว่าเขาอยู่กันยังไง วันนี้เรามีเวลา นี่ครับผม อืมสวยไหม นี่ครับผมพ่อแม่พันธุ์นะครับอันนี้เป็นแบบผสมโล หนึ่งต่อสอง อ่านะครับผมชุดใหญ่ อ่านะครับผม เราจะเปิด อ่านี่ก็ชุดใหญ่ครับผมอ่า ดูกันนะครับผม วันนี้เราก็จะพาเที่ยวอย่างนี้ครับผมอ่าชุดใหญ่ๆเลยนะครับผม รุ่นนี้ดูนะครับผมอืมใหญ่ ชุดพ่อแม่พันธุ์ของเรา อ่าอย่างนี้นะครับเราเลี้ยงไว้อย่างนี้ครับอันที่เป็นพวกอ่า หนูเนื้อเราก็จะดูอยู่ข้างบนนะครับผมอันนี้จะเป็นบ่อชุดของเรานะครับผม อืม อันนี้เป็นบ่อที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับก็จะโอ้ work หน่อยนะครับผม ในระบบของเราก็จะมีการปิดกั้นส่วนมากหนูมันจะขึ้นตามขอบนะครับผมตามขอบตามมุมนะครับผมเราก็ควรจะปิดขอบปิดมุมมันไว้นะครับผม อ่านะครับหนูพุกใหญ่ฟาร์มหนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับยังไงก็ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ จ่อยนะครับผม ก็ทักกันมาได้นะครับโทรเข้ามา ปรึกษาสอบถามในเรื่องของหนูกันได้นะครับผมเราก็จะคุยกันเรื่องตามประสบการณ์ให้ เพื่อนๆที่เข้ามามีคำถามในตอบนะครับผมเราก็จะมีคำตอบให้นะครับผม ครับขอบคุณครับผม หนูพุกฟาร์มลำพูน พุกใหญ่